ได้ค่ะ
เออ <laughs> ได้จ้า ได้เลย
มา
สำหรับความรู้สึกในการมาทำงานร่วมกันครั้งแรก
ตื่นเต้น
อ่ะกรี๊ดก่อนหนึ่งที ดีมาก
<laughs> นี่บอกเลยว่าเป็นรายการที่มีแต่กระเทยค่ะ
ใช
เอ้ย
่
เฮ้ยโห
ก็นี่คือหนึ่ง นี่กระเทยกว่านี้อีกนะ
เอ
<laughs>
อจริง
และนี่ก็คือกระเทย
นี่ก็คือกระเทยเด็ก
ไม่คือจริงๆอย่างหญิงกับออฟทำงานกันมานานแล้วจริงๆกับเกรซก็รู้จักกันแต่ว่ายังไม่เคยทำงานร่วมกันมาก่อนก็เป็นค่รั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับน้อง
ๆใช่ค่ะ ใช ใช่ค่ะ
อย่างเป็นเรื่องเป็นราวสักที
ใช่ ก็อย่างที่บอกพอรู้ปั๊บดิฉันก็น้ำตาไหลนอนไม่หลับฝันร้ายไปหลายวันอยู่
ฝันร้ายเดี๋ยวก่อน
เสียใจเสีย
<laughs> ปุ๊บ ไม่แล้วนางส่งมานางส่งไดเรกมาบอ
<laughs> ดีใจดีใจ
DM มาหา
กว่า ได้ทำงานร่วมกัน่แล้วค่ะแม่
ใช
ดีใจ
ว่ะว่า
ใช
ได้ทำงานร่วมก่
ซาน
ดีใจ
ัน
ก็นั่นแหละค่ะ
ก็คือแบบน่าสนใจยังไงบ้าง
ก็สำหรับรายการจัดจ้านย่านวิภานี่มันเป็นแบบมันเป็นรายการทอล์กโชว์ที่ทำให้เราอารมณ์ดี
ใช
ใช
คือเอาจ่ริงๆแล้วคือด้วยความที่เคมีของเราสามคนมันแบบ
่
มันพอได้มีโอกาสมาเจอกันในวัน fitting อ่ะเรารู้เลยว่าทำงานออกมามันต้องสนุก
ใช
สนุกแน่ต้อง
แน่ๆ
่
มันมาก คือเป็นรายการทอล์กโชว์ที่มากกว่าทอล์กโชว์ คืออะไรที่รายการอื่นไม่จัดเราจัด เพราะเราคือจัดจ้าน
ย่านวิภา
ย่านวิภา
โอ้ยแต่เราไม่ได้นัด
คือต้องบอกว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นรายการ talk ที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน เพราะว่าอย่างทอล์กโชว์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหมือนเชิญผู้ร่วมแขกรับเชิญมาแล้วก็
แขกรับเชิญมา
talk กันแต่ว่าครั้งนี้เราจะมีเหมือนกับเขาเรียกว่า participate ระหว่างพิธีกรกับแขกรับเชิญอย่างเช่น อาจจะมีจัดจ้าน challenge ร้องแข่งกับออฟ
อ่
ว้าย
แสดงแข่งกับเกรซหรือว่าเต้น่แข่งกับหญิงอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็จะมีหลายช่องเขาเรียกว่าหลายช่วงที่น่าสนใจมากมากขึ้นกว่ารายการ
า ใช
talk ธรรมดาใช่ค่ะ ใช่ค่ะเสื้อผ้าจัดเต็มเพราะว่าสตูเราหนาวมากเดี๋ยวว่าคิวหน้าจะใส่
จัดเต็มใช่ <laughs>
fur ละ
เออ
อย่าถึงขนาดนั้นเลยค่ะ
ขนาดนั้นเลย
ก็คือ3คนก็จะเป็นจัดจ้านใน3แบบนะคะเริ่มจากพี่ออฟก็จะเป็น
ใช่ค่ะ จัดจ้านย่านผ่าศัลยกรรม
ได้ เดี๋ยว
จัดจ้านย่านศัลยกรรม
ย่านศัลยกรรมอยากให้ search Google ว่าดาราทำศัลยกรรมหญิงณฐาคืออันดับหนึ่งนะคะต้นจ้ะ
พักก่อนจัดจ้านย่านคลินิกด้านไหนคะ อันนี้คลินิกทองหล่อ
เอาเรื่องจริง เอาเรื่องจริง จัดจ้านย่าน
มาของเราก็จะเป็นแบบว่าแนว
ร้องเพลง
ร้องเพลงอะไรแบบนี้
ว่าเขาก็เป็นตัวพ่ออันดับหนึ่งนะ
ตัวแม่สิให้เกียรติเขานิดนึง
อ๋อโอเค ตัวแม
ใช
เออ่ตัวแม่
ตัวแม่เสียงพ่อที่
่ <laughs> ตัวแม่เสียงพ่อและเสียงแม่ด้วยบางที
อ๋อแล้วงงไปหมด ก็มีแต่งหญิงบ้างอะไร
เออ
อะไรแบบ
บ้าง
ใช่
นั้น
เขาก็เป็นตัวท็อปของการร้องเพลง
ใช่
รวมถึงพี่หญิงก็เป็นตัวท็อปของการ
การเต
เต้น เป็น Dancing Queen
้น
perform ต่างๆ
perform ต่างๆของเกรซก็จะเป็นในส่วนของการแสดง
perform ใช่ การแสดงร้องไห้สิคะเดี๋ยวนี้
เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้ก็คือเป็นบ้า
เอาเป็นบ้า
อันนี้คือเป็นบ้าเรา
ก็คือเรียกได้ว่าแขกรับเชิญที่มารายการเรานอกเหนือจากที่จะความรู้สึกเหมือนแบบมานั่งคุยกันที่บ้านเพื่อนแล้ว ก็อาจจะมีการแบบว่าได้ทำอะไรพิเศษพิเศษที่ไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนรวมถึง
อืม
อาจจะโดนพวกเราแกงก็ได
แน
ใช่
เพราะว่านี่ก็แกงหมด
่
นี่ก็แกงโฮะแก
อืม เออแกงป่าแกงอะไรก็
งเขียวหวานแกงป่าอะไร
อีเลวอีเลว
ใช
ก็ว่าไปเราก็จะแกง
่ คือรับรองว่าจะได้คอนเทนต์ที่จะไม่เหมือนกับรายการอื่น
อืม
ใช่ค่ะ
เพราะว่ารายการอื่นค่ะจะมีการนั่งทอล์กโชว์พูดคุยกันธรรมดาแต่ของเราจะเป็นการแบบ
ใช่ ตีลังกา
ไม่หรือบางทีเราแบบ
คุณพูดแล้วนะคะ
หรือบางทีแขกรับเชิญที่เขามาอะไรเงี้ยเราก็จะได้เห็นแบบว่า
คุณพูดแล้ว
challenge ต่างๆของเขาด้วยอะไรอย่างงี้อื่ม
ใช คือ
ใช่อาจจะมีบางอย่างที่ซ่อนอยู่แล้วก็เกรซเชื่อว่ามันมีความ relax บางทีเราจะไม่ได้นั่งโซฟาอย่างนี้เราก็จะนอนคุยกันบ้าง
อืม ใช่จะมีแบบคือเซตของรายการจะไม่ได้เป็นเก้าอี้อย่างนี้ตลอดไปอะค่ะ
อ่าอะไรแบบนั้น
ก็จะมีเป็น
อ่า
bean bag บ้างแบบเหมือนแบบถ้าแขกรับเชิญมันวัยเท่าๆกับเราก็อาจ
ใช่
จะทำให้เซตมันรู้สึกว่าเหมือนนั่งอยู่ในห้องแบบห้องนั่งเล่นบ้านเพื่อนหรือว่าถ้า guest เป็นผู้ใหญ่กว่าเราก็จะเป็นเซตที่เป็นแบบทางการนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอะไรแบบนั้นครับ
ใช่ค่ะ
ใช่
สำหรับการประเดิมเป็นพิธีกรแบบเต็มตัวครั้งแรกเทปแรกวันนี้ความตื่นเต้นยังไงบ้างครับ
ตื่นเต้นม
ตื่นเต้นมาก
ไม่เพราะ
าก
เนาะ
ว่าเราเห็นรายชื่อแขกรับเชิญแล้วอะแล้วเรารู้สึกว่าแบบหูยตายแล้วเราต้องสัมภาษณ์เขาเหรอเพราะ
ใช
ใช่
่
ว่าเขาเป็นแบบอืม
แต่ละคน
แต่ว่าเรียกว่า
โอ้โหแม่คุณแบบคุณ
อืม
เออ
โปรยไว้นะคุณโปรยมา
สักหนึ่ง
ไม่คือนอกเหนือจากความน่าสนใจของรายการแล้วแขกรับเชิญที่เลือกมาในรายการเนี้ย
เยี่ยมนะ
ทุกคนก็แบบก็น่าสนใจ
ใช่
ถูกต้อง
มากอย่างเทปแรกเนี่ยเราต้องบอกเลยว่าเหมือนเขามาสอนเราอีกทีหนึ่งด้วยซ้ำใช่เหมือนเขาเป็นแบบขั้นปรมาจารย์แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แต่ว่า
ใช่ค่ะ
เราก็ตื่นเต้นมาก แต่ว่าก็คิดว่าคงจะได้แบบเทคนิคของเขาด้วยบวกกับ เราก็อาจจะแบบแกล้งเขาด้วยแกล้งเขาด้วยอะไร
คือเรียกง่ายๆคือเอาสนุกอะค่ะรายการนี้ดูรับรองว่าสนุกแล้วก็จะได้เนื้อหาคอนเทนต์ที่มันแบบแตกต่างจากรายการอื่นนอกจากราย่การทอล์กโชว์อะไรอย่างงี้ค่ะ
ใช
ใช่ค่ะ
รับรองว่าจะได้แบบพวกเราจะล้วงความลับออกมาให้ได้มากที่สุด
ใช่ค่ะ
ด้วยความที่เป็นตัวพวกเราเองก็จะเหมือนการคุยกันเองก็จะเป็น
ใช
feel เหมือนคุยกันเพื่อนกันสบายๆอย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ชมก็จะได้รับความ
่
relax
อืมอืม
มากขึ้นสนุกมากขึ้นเข้าถึงได้มากขึ้น
เรียกได้ว่าช่วงเย็นของวันอาทิตย์เนี่ย ตอน5 โมงเนี่ย ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนได้ยิ้มได้หัวเราะกับพวกเรา
ว้าวขายงาน
กด 32กด32รอ
โอ้ยสุดยอดอ่ะ
ขายงานเก่ง
เลยใครไม่จัดเราจัดจริงๆ
ใช่ค่ะ จัดจ้านย่านวิภาค่ะ
อืม
คุณหญิงกับคุณออฟจะตีกันไหมคะ
เออ
คุณคิดว่ายังไงคะดิฉันเตรียมห้ามทับเลยในวันนี้
<laughs> ไม่
ทำงานกันมา
จริงๆ
6-7 ปีก็ไม่เคยตีกันจะมาตีกันในรายการนี้ได้ค่ะ
<laughs>
เกตเอาอยู่ไหมคะ
เดี๋ยวเราอยู่ไหมคะ
อยู่ค่ะ
ไม่อันนี้ก็คือนางดูแล้วนะว่าถ้าเกิดว่าฝ่ายไหนชนะนางจะเตรียมไปอยู่ฝ่ายนั้น
ใช่
เออนางแบบเนี่ยนางมีสองนะ
อืม
ไม่ใช่สองเปียนะสองหัว
สองอ่ะ นี่แหละคุณต้องดูดิฉันทำมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะนะคะ
ตรงเนี้ย ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ